ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธ ของสัปดาห์ที่แปดเทศกาลธรรมดา เราฉลองด้วยบุญเปาโลพระสันตะปาปา พี่น้องครับสันตะปาปาองค์นี้พ่อรู้จัก ท่านเป็นคนร่วมสมัยกับเรา พระองค์ได้รับเลือกจากพระคาร์ดินัลให้สืบตำแหน่งต่อพระสันตะปาปาจอห์นที่ยี่สิบสาม และพระองค์ได้สานต่อสังคายนาวาติกันที่สองจนจบ พระสันตะปาปาฟรานซิสประกาศให้ท่านเป็นนักบุญวันที่สิบสี่ตุลาคม สองพันสิบแปด ก็หกปีที่แล้วนี่นะครับ บทอ่านที่หนึ่งนั้นนักบุญเปโตรสอนเราให้อ้างพระคัมภีร์ว่า พระวาจาของพระเจ้าดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร แต่เราเป็นแค่ต้นหญ้า ความรุ่งเรืองก็เหมือนดอกหญ้า สักวันหนึ่งเหี่ยวแห้งและร่วงโรยไป เราต้องเลือกชีวิตนิรันดรไว้เป็นเดิมพันนะครับ ชีวิตของเรามีสองช่วง ช่วงที่หนึ่งอยู่ในโลก และช่วงที่สองนิรันดรนั้นอยู่ในสวรรค์ เราจึงเห็นว่าโลกของเรานั้นเป็นโลกของผู้ตาย แต่โลกหน้าเป็นโลกของผู้เป็นนะครับ ในพระวรสารวันนี้เราก็เห็นคำพูด ที่มันขัดแย้งจริงๆระหว่างพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่ตรัสถึงการที่พระองค์ถูกมอบและรับทรมานจากพวกมหาสมณะและธรรมจารย์ ถูกสบประมาทเยาะเย้ยถ่มน้ำลายรดโบยตีและฆ่าพระองค์ นี่พระองค์เห็นหมดทุกอย่างล่วงหน้าไปตั้งนานแล้วนะครับ และจากนั้น สามวันพระองค์ก็กลับคืนชีพ วันนี้เราก็เห็นว่าบรรดาสาวกไม่สนใจเรื่องนี้เลย เถียงกันเรื่องว่าใครจะเป็นใหญ่เป็นโต จะขออำนาจของพระองค์เพื่อจะได้เป็นคนหนึ่งอยู่ทางซ้ายคนหนึ่งอยู่ทางขวา หรือเป็นเสนาบดีใช่ไหมครับตามภาษาชาวโลก พระองค์ทรงสอนเขาว่าคนที่อยากเป็นใหญ่หรือ ให้รับใช้คนอื่น นี่ก็คือ สิ่งที่พระศาสนาจักรก็ สอนกันมาแล้วก็ปฏิบัติกันมา พระสันตะปาปาเวลาเซ็นชื่อจดหมายนั้นจดหมายเป็นทางการนั้นพระองค์ก็เซ็นชื่อ หลังจากที่นั้นก็บอกว่า ผู้รับใช้ของผู้รับใช้ทั้งหลาย พระองค์เป็นพระสันตะปาปาแต่เป็นผู้รับใช้ทั้งหลาย นี่ก็แสดงถึงความสุภาพถ่อมตน ที่พระเยซูเจ้าต้องการให้เป็นนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์